ทราบไหมฮะ เพราะหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยไอ้หมอดูทำนายไปทางไหนเนี่ยมีทางเกิดมันมีเทคนิคของมันสำคัญอันหนึ่ง นะ หมอดูทำนายไปซ้ายมันจะไปขวาทำนายหน้ามันจะไปหลังคนเชื่อว่ามันจะเดินไปข้างหน้า มันจะเดินไปข้างหลัง คนบอกว่ามันจะไปข้างหลังแน่นอน รับรองงานนี้ จะบินไปแทนเพราะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ก็ มีประเด็นที่หมอดูเอามาทำนายกันสนั่นหวั่นไหว ทั้งหมอปลาย ทั้งหมอดูโหรภิญโญนะฮะมาทำนายทางการเมืองทำนายว่าบางคนก็ทำนายว่าจะมีพอพาน นะฮะ จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนไม่ใช่พิธาแหละแต่จะเป็นพอพานใหม่ นะฮะ บางคนก็ไปตีความเป็นพีรพันธ์บางคนก็บอกว่าแหม พินทองทานแล้วแบบแพทองทานแล้วแบบจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะฮะไปดูเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
มันลุ้นไปพร้อมๆกัน 19 นี้ 19 กรกฎาคม 2566 นี้คุณพิธาจะรอดหรือจะร่วง โอ้ย ตื่นเต้นไม่ไหวเธอ เอาละค่ะ มาดูกันค่ะ รอดแน่นอน รอดแน่นอน ยังไงก็รอด เขาจะพาความเจริญมาให้เราค่ะ ด้อมส้ม ยังไงเขาต้องพาความเจริญมาให้เราค่ะ แน่นอนค่ะ ทีมงานเขาเก่งมาก บอกเลย เขาวางแผนค่ะ เขามีการวางแผน มีการคิดมาแล้วนะคะ ว่าเขาจะต้องต่อกรกับเรื่องนี้อย่างไร บอกเลยว่าเขาเตรียมทำงานค่ะ เห็นไหมคะ เขามีแมป ทุกคนเรามีความหวังค่ะ ยังไงก็รอด
คืออันนี้ต้
ยังยืนยันแบบนี้อยู่ไหม
องบอกว่าคือเปิดดวงแล้วปัญหาท่านเยอะจริงๆแล้วก็ได้ยากยังไงก็ถ้าขึ้นก็จะต้องถูกสอย
อืม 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 อืม
แต่เราก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปายพูดเนี่ยคือเตือนเพื่อให้เขาทำทุกอย่างเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมมันเกิดขึ้น
อืม
อันนี้คือได้ไปตั้งตัว
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราดูก็คือมันอยู่ดีๆมันมีตะอยู่ขึ้นมาแหละ
เหตุผลข้อเดียวคือคุณทำร้ายตัวคุณเอง คุณพรรคพวกของคุณไม่ยอมที่จะถอย เรื่องพระมหากษัตริย์ สถาบันพระมหากษัตริย์ทำอะไรพวกคุณคะสถาบันพระมหากษัตริย์เอาเปรียบอะไรพวกคุณคะสถาบันพระมหากษัตริย์ไปสร้างความเจ็บแค้นอะไรให้พวกคุณคะหรือสถาบันพระมหากษัตริย์มีผลประโยชน์อะไรกับพวกคุณหรือคะ คุณถึงตั้งใจลดทอนพระราชอำนาจของพระองค์ท่านไม่ให้ความสำคัญไม่ปกป้องพระองค์ท่านดึงท่านออกจากเป็นที่เคารพบูชาของคนไทยให้เป็นสามัญชนคนธรรมดาและสุดท้ายประเทศไทยก็จะไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เขาไม่ได้เป็นนายกเพราะเขาไม่ยอมที่จะหยุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำ นะคะแผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะคุณไม่อาจเทียบพระบารมี
บอก4 ปีรอได้ โง่ มึงชนะแล้วมึงจะได้เป็นรัฐบาลมึงเสือกโดนคนอื่นพาไปกินโง่ ก็เพราะมีติ่งส้มโง่ๆอย่างมึงไง คนเป็นนายกไม่ต้องทำทุกอย่างบริหารประเทศดูแลประชาชน70 ล้านคน แค่นี้ที่มึงจะฟอร์มรัฐบาลมึงยังไม่มีปัญญาเลยแล้วมึงจะมาดูแลประเทศชาติได้ยังไง พอเป็นนายกมันไม่ใช่ว่าเป็นแค่นายกแล้วก็ไปขึ้นเวทีพูดกับประชาชนประสายมันไม่ใช่ นี่เศรษฐายันหนุนพิธาปิดทางประวิตรเป็นนายกนี่เศรษฐาพูดอย่างนี้อ้าว เศรษฐามึงเป็นเจ้าของพรรคเหรอ มึงไม่ใช่เจ้าของพรรค เจ้าของพรรคตัวจริงก็คือทักษิณ คนที่จ่ายเงินคือคุณหญิงพจมานมึงไม่ได้จ่ายเงิน มึงมาเขาแค่เอามึงมาเป็นหุ่นเชิดในช่วงเลือกตั้งเท่านั้นเองเขาไม่เอามึงหรอก เลือดในอกมันเข้มข้น เข้าใจหรือเปล่า เขาเอาลูกสาวเขาถ้าลูกสาวเขาไม่เอาเขาให้ประวิตรเพราะประวิตรมีบารมีมึงไม่มีบารมี ประวิตรช่วยให้ทักษิณกลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้วไม่ต้องติดคุกเลยแค่มาถึงไปรายงานตัวเรือนจำแล้วก็ทำหนังสือแล้วก็พักอยู่ที่บ้าน มึงมีบารมีหรือเปล่าล่ะมึงไม่มี มึงไม่ใช่เจ้าของพรรค เจ้าของพรรคตัวจริงเนี่ยก็คือทักษิณคนที่จ่ายเงินตัวจริงคือคุณหญิงพจมาน
กระบวนการวิเคราะห์โหในโซเชียลมีเดียเนี่ยมาเต็มไปหมดเลยโอ้โห พีรพันธ์ก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับแพทองธารก็จะเป็นนายกรัฐมนตรี พอพานคือ พิธาก็เจ๊งไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ บางคนก็ทำนายว่าเศรษฐาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ทำนายก็สนั่นหวั่นไหวอะ ไปคนละทิศคนละทางคนละทาง ไปโน่นนี่นั่น นะคนที่ทำนายบอกว่าพอพานเนี่ยโอ้ยท่านยมพบาล นะฮะทำนายทายทักบอกเธอโอ้ยมันอันนั้นอันนี้อันนี้ ในส่วนหมอดูก็ทำนาย นะพระราหูเคลื่อนตัวเคลื่อนซ้ายไปขวาเคลื่อนหน้าไปหลังนะ คนที่รับสื่อมาก็เอาเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย เต็มไปหมด ทั้งพิธาทั้งพีรพันธ์ นะฮะทั้งแพทองธารพอพานไม่หมดนะหมอดูทำนายงั้นเนี่ย นะฮะประเด็นที่น่าสนใจเอ้าแล้วใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หมอดูทำนายแบบนี้มาหลายยกแล้ว ทำนายผิดมากันตลอด เพราะการเมืองไทยไม่ได้อยู่กับหมอดู ประเทศไม่ได้อยู่กับหมอดู ประเทศไม่ได้ยึดหมอดูเป็นหลักและหมอดูก็ไม่รู้ว่าประเทศเดินไปทางไหน หมอดูได้แต่เดา เอาแต่สถิติในอดีตมานะครับบางคนนี่ ใช้หลักจินตนาการล้วนๆเลยทำนายทายทักโน้เชื่อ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 เลย จริงๆหลักโหราศาสตร์ของไทยมีหลักอยู่ จำได้ไหมฮะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปี9 ปี หมอดูทุกคนทำนายเหมือนกัน เหมือนกันตรงกันทุกคน จะมีรัฐประหารซ้อน ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ก็ไม่มีรัฐประหารซ้อน นะจะมีรัฐประหารจะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีการรัฐประหารพลเอกประยุทธ์จะรัฐประหารตัวเองสารพัด จนถึงวันนี้จะ10 ปีแล้วยังไม่มีเลย ทำไมทราบไหมฮะ เพราะหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยไอ้หมอดูทำนายไปทางไหนเนี่ยมีทางเกิดมันมีเทคนิคของมันสำคัญอันนึง นะ หมอดูทำนายไปซ้ายมันจะไปขวาทำนายหน้ามันจะไปหลังคนเชื่อว่ามันจะเดินไปข้างหน้า มันจะเดินไปข้างหลัง คนบอกว่ามันจะไปข้างหลังแน่นอน รับรองงานนี้ จะบินไปแทนเพราะคราวนี้พยัคฆ์ติดปีกแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป